สวัสดีครับ ผมนายสถาอุดมฤทธิ์นะครับวันนี้จะมา รีวิวหนังสือปืนเชื้อโรคและเหล็กกล้ากับชะตากรรมของสังคมมนุษย์ เขียนโดยจาเรดไดมอนด์ จาเรดไดมอนด์นะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักเขียนชาวอเมริกันนะฮะ เกิดเมื่อปี 1937 นะฮะในครอบครัวชาวยิวอพยพนะ พ่อของจาเรดไดมอนด์เนี่ยเป็นแพทย์นะฮะแล้วก็แม่เป็นนักภาษาศาสตร์นะ ตอนเด็กเนี่ยจาเรดไดมอนด์ชอบดูนกนะฮะแล้วก็ ตอนเรียนมหาลัยเนี่ยก็ เรียนแพทย์นะฮะแต่ว่า เปลี่ยนมาเป็น สุดท้ายก็เปลี่ยนมาเป็น อีกด้านหนึ่งก็คือชีวเคมีในตอนปีท้ายๆนะครับ แล้วก็จบปริญญาเอกด้านสรีรวิทยาและชีวฟิสิกส์นะ แล้วก็มาเป็นศาสตราจารย์ที่ UCLA นะครับด้านสรีรวิทยา แล้วก็ช่วงท้ายนะฮะช่วงอายุ 50 ก็เป็นศาสตราจารย์ด้านภูมิศาสตร์ จาเรดไดมอนด์นะครับได้รับการยกย่องจาก วารสาร Prospect และ Foreign Policy นะว่าเป็นปัญญาชน สาธารณะอันดับ 5 ของโลกนะในปี 2005 นะ อมตยเซนก็ได้ที่ 4 นะฮะในปีเดียวกัน แล้วก็มีนักเศรษฐศาสตร์คนอื่นอีก จาเรดไดมอนด์มีผลงานตีพิมพ์ในหลายสาขานะฮะมนุษยวิทยา นิเวศวิทยาปักษีวิทยาภูมิศาสตร์แล้วก็ชีววิทยาวิวัฒนาการ หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์ครั้งแรกปี 97 นะฮะ ก็คือ 2540 นะฮะฉบับภาษาไทยพิมพ์โดยโครงการจัดพิมพ์คบไฟนะในปี 47 คือ 7 ปีถึงจะมีภาษาไทยแล้วก็ เล่มนี้ได้รับรางวัลพูลิเซอร์ เป็น ออสการ์ของวงการสื่อสารมวลชนในปี 98 ผมจะขอสรุปหนังสือเล่มนี้ให้ฟังก่อนนะครับคือมันเป็น เล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะช่วง หนึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วจะคือเริ่มจาก 13,000 ปี ที่แล้ว มาจนถึงประมาณ1 ค.ศ. 1500 ก็คือยุคล่าอาณานิคมนะตั้งแต่ 13,000 ปีคือยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายเนี่ย เนื้อหาเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็น4ภาคนะฮะแล้วก็มีบทส่งท้ายนะฮะ ภาคแรกเนี่ยเขาก็จะเล่าว่า เดี๋ยวก่อนนะ คือเนื้อหาเนี่ยเริ่มจากอารัมภบทก็คือคำถามของยาลีนะฮะ ก็คือจาเรดไดมอนด์เนี่ยเข้าไปดูนกนะฮะไปศึกษาวิวัฒนาการเกี่ยวกับนกที่ปาปัวนิวกินีนะฮะแล้วก็ได้รู้จักกับยาลีซึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะฮะในปาปัวนิวกินี แล้วก็ยาลีก็มีคำถาม ถามคำถามให้กับจาเรดไดมอนด์ว่า ทำไม สินค้าที่นี่ถึงมีน้อย ในขณะที่สินค้าของ ชาวผิวขาวเนี่ยมีเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ถามปี 1972 อะไรแถวนี้ฮะแล้วก็ หนังสือเล่มนี้เพิ่งมาออกเมื่อปี 1997 นะฮะคือ 20 กว่าปี คำถามของยาลีนะฮะเป็นต้นกำเนิดให้หนังสือเล่มนี้ ภาคหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ที่มาของมนุษย์ คือ 7 ล้านปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ จนถึง 11,000 ปีก่อนคริสตกาลก็คือ ยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายนะฮะ ซึ่งเป็นยุคที่ มนุษย์เริ่มเข้าไปตั้งถิ่นฐานในทุกๆทวีปแล้ว 5 ทวีปหลักที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ ก็คือ 13,000 ปีก่อน แล้วก็เป็นภาคหนึ่งเนี่ยเป็นการ เกริ่นว่า มันมี ชาวสเปนเนี่ยไปล่าอาณานิคม ที่อาณาจักรอินคาที่เปรูอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็เล่าถึง หมู่เกาะโพลินีเซียนฮะว่า มันเป็นการทดลองโดยธรรมชาติในประวัติศาสตร์คือ ย่อส่วนของโลกใบนี้ไปที่หมู่เกาะโพลินีเซียนนะแล้วก็อธิบาย ความเหลื่อมล้ำ ในหมู่เกาะโพลินีเซียนเป็นการย่อส่วนของโลกใบนี้ อันนี้ก็เป็นภาคหนึ่งนะแล้วก็ภาคสองเนี่ยก็คือ เล่าถึงที่มาของความเหลื่อมล้ำ คือในภาคหนึ่งเนี่ยเขาก็จะพูดว่าเขาก็เฉลยเลยนะฮะว่า อะไรเป็นที่มาของความเหลื่อมล้ำมันก็จะมีตามรูปนะฮะก็จะมีม้าปืน ดาบเหล็กเรือเดินทางข้ามสมุทรหน่วยการปกครองที่ซับซ้อน การมีภาษาเขียนมีตัวอักษรแล้วก็โรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยภาคหนึ่งเขาก็จะพูดว่าไอ้ตัวเนี้ยฮะ 4-5 ตัวเนี้ยเป็น จุดเริ่มต้นของความไม่เสมอภาคกัน ของทวีปต่างๆทั่วโลกนะ ในภาค2เนี่ยเขาก็จะอธิบายว่าแล้วทำไมมันถึงมีปัจจัยพวกนี้เกิดขึ้นทำไม ทวีปบางทวีปถึงมีปัจจัยพวกนี้ในขณะที่บางทวีปไม่มีเลยฮะเขาก็จะอธิบาย ปัจจัยเบื้องหลังในภาค2นะฮะก็จะกล่าวถึงเช่นบทที่5คือผู้มีอำนาจและผู้ไร้อำนาจในประวัติศาสตร์นี่ฮะ ก็คือใครกันเป็นทวีปไหนที่มีอำนาจ และทำไมถึงและอะไรคืออำนาจอันนั้นนะฮะอะไรคือที่มาของอำนาจอันนั้น แล้วก็พูดถึงความแตกต่างของแต่ละทวีปเนี่ยว่า บางทวีปมีบางทวีปไม่มีปัจจัยเบื้องต้นเบื้องหลังอันนั้นนะที่ทำให้เกิดปัจจัยเบื้องต้น แล้วก็ภาค3เนี่ยก็จะเป็นการอธิบายถึง การที่ปัจจัยเบื้องหลังเนี่ย นำมาสู่ปัจจัยเบื้องต้นได้ยังไงนะเขาก็จะอธิบาย ไปทีละปัจจัยเบื้องต้นเลยนะฮะแล้วก็เขียนให้เห็นถึงความเชื่อมโยง เช่นเชื้อโรคมายังไงภาษาเขียนมายังไงเทคโนโลยีมายังไง รัฐและศาสนามายังไงนะฮะ แล้วก็ภาค4นะฮะเป็นการสำรวจโลกใน5บทก็คือจาเรด ไดมอนด์ก็จะ พาเรากลับไปสำรวจ พื้นที่ต่างๆทั่วโลก5พื้นที่ ประมาณ4พื้นที่ แล้วก็เจาะเข้าไปแต่ละพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บทส่งท้ายก็จะเป็นเรื่อง ที่ตกเป็นมีประเด็นที่ตกไปอะไรเช่นมีปัจจัยอื่นบ้างไหมหรือว่าต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ พูดถึงเรื่อง การศึกษาประวัติศาสตร์ เมื่อเทียบกับศาสตร์อื่นๆที่เป็นวิทยาศาสตร์มากกว่าอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็สรุปเรื่องอื่นๆด้วย อันนี้เป็น ประโยคที่จาเรด ไดมอนด์พูดขึ้นมานะครับว่าจะสรุปเรื่องนี้สรุปไว้ในประโยคนี้นะก็คือประวัติศาสตร์ของผู้คนต่างๆดำเนินไปในแนวทางที่แตกต่างกัน อันมีสาเหตุมาจากความแตกต่างทางสภาพแวดล้อมของผู้คนแต่ละกลุ่ม โดยไม่ได้เป็นความแตกต่างทางชีววิทยาของผู้คนกลุ่มต่างๆแต่อย่างใด ก็เป็นสรุปที่จาเรดไดมอนด์บอกว่าถ้าถามว่าหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องอะไรก็คือเนี่ย จุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้ก็คือตอบคำถามของยาลีนะฮะ แล้วก็ ตอบคำถาม ของจาเรดไดมอนด์เองคือจาเรดไดมอนด์ก็สงสัยเหมือนกันว่าอะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุของความเหลื่อมล้ำ ของคนผิวขาวผิวดำของทวีปต่างๆ ทำไมความมั่งคั่งและอำนาจถึงกระจายตัวไปใน รูปแบบนี้ไม่เป็นไปในรูปแบบอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พอเขียนเรื่องเนี้ยจริงๆจาเรดไดมอนด์ก็ สัมผัสได้ตั้งแต่ไปอยู่ที่นิวกินีแล้วว่า คนนิวกินีเนี่ยไม่ได้ฉลาดน้อยไปกว่ายุโรปเลยเผลอๆฉลาดกว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย คือเขารู้เขาไปสัมผัสตรงนั้นเขาก็จะรู้เลยเพราะว่าเขาอยู่อเมริกามาตั้งหลายปีนะเป็นศาสตราจารย์ด้วยอะไรเงี้ย เขาก็เห็นว่าชาวนิวกินีไม่ได้โง่เลยอะไรเงี้ยเผลอๆฉลาดกว่าแล้วเขาก็ให้เหตุผลด้วยนะว่าทำไมฉลาดกว่า 2-3 เหตุผลในหนังสือนะฮะ เนี่ยเพื่อจะตอบคำถามจาเรดไดมอนด์ก็เลย เขียนหนังสือเล่มนี้นะก็หาหลักฐานต่างๆคำอธิบายต่างๆแล้วก็ โต้แย้งคำอธิบายทางชีววิทยาเกี่ยวกับชาติพันธุ์ ของมนุษย์นะฮะ แล้วก็ให้คำอธิบายถูกต้อง มันจะมีคำอธิบายอย่างเช่น พื้นที่ลุ่มแม่น้ำ ระบบชลประทานทำให้เกิดอารยธรรมหรือว่า ชาติพันธุ์ บางชาติพันธุ์เนี่ย ก็คือฉลาดกว่า หรือว่ามี เหตุผลเช่น พื้นที่เขตอบอุ่นมีโอกาสที่จะมีอารยธรรมมากกว่าเพราะว่า ไม่ออกไปนอกบ้าน ก็เลยเกิดนวัตกรรมเกิดเทคโนโลยีหรือว่า เขตอบอุ่นเนี่ยลำบากมากกว่าอาหารน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ประดิษฐ์คิดค้นอะไรขึ้นมาได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง สิ่งที่จาเรดไดมอนด์ เขียนในหนังสือเล่มนี้ก็คือหักล้างกับพวกนี้หมดเลย แล้วก็จาเรดไดมอนด์ก็พูดถึงเรื่อง ความสำคัญทางการเมืองและสิ่งที่นำไปปฏิบัติจริงนะจากหนังสือเล่มนี้ก็คือ มันมีมรดกตกค้างจากยุคล่าอาณานิคม ก็ถ้าเราอ่านหนังสือเล่มนี้เราก็จะเข้าใจว่ามัน มีการกดขี่แล้วก็มันส่งผลถึง ประวัติศาสตร์มันส่งผลถึงสังคมในยุคปัจจุบันด้วยคือหมายถึงว่า ยังมีคนที่ได้รับ ผลกระทบอยู่ตั้งแต่ยุคนั้นอะไรเงี้ย ก็ ไม่ได้เขียนเพื่อให้คนตระหนักรู้ตรงนี้ด้วยแล้วก็จะได้ไปต่อสู้กันเพิ่มเติมเลย แล้วก็ในขณะนั้นฮะมันมีหนังสือประวัติศาสตร์อยู่ แต่ว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ที่ศึกษาอารยธรรมที่มีภาษาเขียนแล้วก็คือ 5,000 ปีที่แล้ว ตอนที่ เขาประดิษฐ์ตัวอักษรกันแล้วนะฮะ ซึ่งจาเรดไดมอนด์บอกว่า ความเหลื่อมล้ำเนี่ย มันต้อง คำถามของยาลีเนี่ยมันต้องไปไกลกว่านั้นก็คือ ทำไมบางพื้นที่ถึงมีภาษาเขียนละอะไรเงี้ยก็ต้องกลับไปก่อนหน้านั้นว่า ยุคก่อนประวัติศาสตร์ว่า มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นการทำความเข้าใจแบบแผน ทางประวัติศาสตร์อย่างครอบคลุมนะแล้วก็มีหลายศาสตร์ ก็คือข้อสุดท้ายคือสังเคราะห์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ จากหลากหลายสาขามาอธิบายประวัติศาสตร์เป็นวิธีของจาเรดไดมอนด์ ข้อดีของหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือ จาเรดไดมอนด์เนี่ยเขาก็จะตั้งคำถามไปเรื่อยๆตั้งคำถามทุกอย่างแล้วก็ เวลาตั้งก็คือจะตั้งไป คำถามนี้ก็ถามต่อถามต่อถามต่อไปเรื่อยฮะจนมันหมดแล้วคำถามมันหมดก็คือ เราก็จะเห็นตรรกะของเขาว่ามันสมเหตุสมผลมากอะไรอย่างเงี้ยฮะคือไม่รู้จะหาจุด แย้งตรงไหนแล้วก็ หนังสือเล่มนี้ฮะ มัน มีหลักฐานแล้วก็มีเหตุผลในหลายๆศาสตร์มากก็คือจาเรดไดมอนด์เนี่ยเขา จับฉ่ายมากเขาเป็นศาสตราจารย์ด้านนั้นด้านนี้แล้วเขาศึกษาหลายเรื่องมากนะฮะ มันก็จะมีทั้งภาษาศาสตร์ชีวโมเลกุลระบาดวิทยาพันธุศาสตร์ภูมิศาสตร์โบราณคดีมนุษยวิทยาอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็การลำดับเรื่องราวนะฮะมันแบ่งเป็น4ภาคนะแล้วก็แต่ละบทเนี่ยมันก็จะไล่ไปเป็นเหตุเป็นผลนะฮะ เกี่ยวข้องกันแล้วก็อธิบายกันไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็คือให้เหตุผลซ้ำก็คือให้เหตุผลเพื่อให้มัน make sense ขึ้นเรื่อยๆนะ การเขียนก็คือน่าติดตาม แล้วก็ทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ก่อนตั้งแต่แรกเลยยุคหลังยุค ไพลสโตซีนอะไรเงี้ยก็คือจนถึงคศ 1500 แล้วก็เผลอๆก็คือข้ามมาด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ข้อวิจารณ์นะฮะก็คือจาเรดไดมอนด์เนี่ย เขาพูดถึงแต่ปัจจัยทางด้านภูมิศาสตร์นะที่มีผลต่อปัจจัยอื่นๆนะคือเขาคิดเลยว่าภูมิศาสตร์ภูมิประเทศอะไรเงี้ย สภาพแวดล้อมเนี่ยเป็นปัจจัย เบื้องหลัง ที่ส่งผลต่อปัจจัยเบื้องต้นอื่นๆนะฮะทุกอย่างเนี่ยเป็นปัจจัยเบื้องต้นหมดแล้วก็ อันนี้เป็นปัจจัยเบื้องหลังนะ แต่เขาก็คือกล่าวถึงในบทสุดท้ายอยู่นะฮะว่าปัจจัยเชิงวัฒนธรรมเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงแล้วก็ มันมีปัจจัยเชิงวัฒนธรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม ด้วย นะฮะแล้วก็ส่งผลต่อสังคมด้วย เช่นเมืองจีนอะไรเงี้ยฮะ เมืองจีนอะไรนะ โอเคผมลืม ซึ่งเขากล่าวถึงน้อยมากนะฮะปัจจัยเชิงวัฒนธรรมเพราะแต่ว่ามันก็หนังสือมันก็หนามากแล้วก็มันไม่รู้ใส่ตรงไหนด้วย อันนี้ก็คือสิ่งที่เขากล่าวถึงน้อยนะฮะ แล้วก็เขาก็มองว่าปัจจัยเชิงสถาบัน อะไร อย่างอื่นนะฮะ เป็นปัจจัยเบื้องต้นหมดเลย แต่ไม่ได้ให้เหตุผลนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น ความคิดเห็นนะฮะหลังจากที่อ่านนะฮะก็คือ มันในหนังสือเล่มนี้มันก็จะมีคำถามน่าสนใจที่เราก็ อาจจะเคยตั้งคำถามหรืออาจจะไม่เคย คำถามแปลกๆเช่นทำไมต้องเป็น วาสโกดากามาที่ข้าม ที่อ้อมแหลมกู๊ดโฮปแล้วมายุ่งกับเอเชียตะวันออกเนี่ยทำไมไม่เป็นเมืองจีน อ้อมแหลมกู๊ดโฮปไปทางตะวันตกแล้วไปยึดยุโรปอะไรอย่างเงี้ย ก็คำถามที่มันพลิกกลับไปทำไมต้องเป็น จาก นายทหารสเปนไป ยึดอินคาทำไมอินคาไม่ยึดมาเขาก็จะ คือเขาเริ่มต้นในคำถามทั้งเล่มเลยฮะทุกบท ทุกพารากราฟทุกอะไรเลย มันก็เลย กระตุกต่อมคิดเราว่า ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อ่านจบนะฮะก็รู้สึกว่า ท่วมท้นไปด้วยข้อมูลและเหตุผล ที่มาต่างๆซึ่งเราก็ไม่เคยรู้มาก่อน แล้วก็ได้รู้ว่าโชคนะฮะหรือว่าภูมิประเทศภูมิศาสตร์เนี่ยของพื้นที่เนี่ย มีบทบาทสำคัญมากเช่น ยุโรปดินแดนพระจันทร์เสี้ยวและจีนนะฮะ เขาก็ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่ามนุษย์ต่างดาวมาในปี 10,000 ปีก่อนเขาก็คงไม่ได้ 8,000 ปีก่อนเขาก็คงไม่ได้คิดว่ายุโรปจะเป็นศูนย์กลางมหาอำนาจในทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ เขาก็คงคิดว่าเป็นดินแดนพระจันทร์เสี้ยว อะไรอย่างเงี้ยฮะ หรือจีนอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าในยุคนั้นฮะ มันก็ดินแดนพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยมีความได้เปรียบมากที่สุด แล้วก็ยุโรปเนี่ยท้ายสุดเลยและจีนรองลงมานะฮะ แต่ว่าเขาก็อธิบายว่ามันเป็นเหตุผลทางภูมิศาสตร์นะที่ทำให้ อำนาจมันเปลี่ยนขั้วอะไรอย่างเงี้ยฮะคือเขา ใช้เหตุผลทางภูมิศาสตร์มาอธิบายทุกอย่างหมดเลย แม้กระทั่งว่า ทำไมขั้วอำนาจถึงเปลี่ยนไปอยู่ยุโรปแล้วก็ ทำไมจีนเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็ใช้เหตุผลทางภูมิศาสตร์อธิบายทั้งหมดเลยและทำไมดินแดนพระจันทร์เสี้ยวถึง ตกต่ำลงไปหรือว่าเหลือแต่น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า ไม่เหลืออะไรแล้วอะไรเงี้ยเหลือแต่น้ำมันอะไรเงี้ย อันนี้เขาก็ใช้เหตุผล ทางภูมิศาสตร์มาเลยแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าโชคหรือว่าแบบเกิดมาบ้านรวยอะไรเงี้ยมี ส่งผลมากอะไรเงี้ย แล้วก็หนังสือเล่มนี้ทำให้เรา ลดหรือว่าวางอคติเกี่ยวกับการเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติลงไปเลย ซึ่งเรา จะเข้าใจว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยไม่ได้มาจาก สมองหรือว่า DNA ยีนอะไรเงี้ย ไม่มีใครฉลาดกว่าใครนะหมายถึงว่าชาติเชื้อชาติไหนอะไรเงี้ยแต่เป็นเพราะว่าบางพื้นที่ มีแต้มต่อ ก็เลย สร้างอารยธรรมได้ก่อน แล้วก็ไม่ได้การันตีว่าอารยธรรมนั้นจะ ยั่งยืนหรือว่า จะดีไปเสียทุกเรื่องอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ทำให้เราเก็ตเรื่องเนี่ยฮะว่าอะไรคือสาเหตุแท้จริงความเหลื่อมล้ำ แล้วก็ แนะนำว่าทุกคนอ่านได้ บทแรกๆจะน่าเบื่อหน่อยนะเพราะว่าเขาจะซัดเราด้วย เหตุผล เฉลยให้เลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ค่อยๆอธิบาย เราก็จะตื่นเต้นช่วงหลังๆมากกว่า แล้วก็ผมชอบเรื่องบทบาทที่มาของรัฐและศาสนานะฮะสังคมโจราธิปไตยอะไรฮะก็คือ เหมือนเป็นปรัชญาการเมือง ด้วย แล้วก็ ทำให้มาคิดต่อว่าอะไร ไอสาเหตุเบื้องต้น อะไรคือสาเหตุเบื้องหลังของสาเหตุเบื้องต้นอะไรฮะแยกสาเหตุเบื้องหลังสาเหตุเบื้องต้นอะไรให้มันได้แล้วก็ เพื่อที่เราจะได้พัฒนาหรือรับมือกับความเปลี่ยนแปลง ได้ถูกจุดนะฮะเราจะทำให้เรายืน พัฒนาไปในระยะยาวได้ยืนระยะได้อะไรเงี้ยฮะ คือทำให้เรา คิดเรื่องนี้ต่อได้อะไรเงี้ย ก็ขอบคุณครับ